สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันค่ะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศี ไม่จำกัดเวลาในการรับชมด้วยนะคะ คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ นั่นเป็นพลังงานของคุณในปัจจุบันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกการติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ คอมเมนต์ดีๆด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักของคุณในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานนี้ดึงดูดคุณเข้ามานั่นหมายถึง พลังงานนี้เป็นของคุณนะไพ่อยากจะสื่อสารถึงคุณนะคะ ความรักของคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ความรักที่คุณเก็บใจไว้รอใครบางคนนะคะ หรือคนที่คุณเจอเนี่ยเป็นคนที่คุณจะรู้สึกเชื่อมั่นในความรักของเขา คุณจะรู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขานะคะ เหมือนคุณรอที่จะเจอคนคนนี้มานานแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดอ่ะ คุณ คุณอาจจะเก็บหัวใจของคุณไว้รอเจอคนที่ใช่นะคะ เนาะ แปดเหรียญค่ะ เจ็ดดาบ ไนท์ถือคทาค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ก่อนนะคะ โอเค ความรักที่คุณเชื่อแล้วก็คุณศรัทธานะคะ ความรักที่คุณปรารถนา ความรู้สึกของคุณเสียงในใจของคุณที่คุณร้องขอนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะ เสียงในหัวใจคุณ คุณกำลังจะได้พรนะคะ หรือว่าได้รับความรักที่คุณปรารถนานะ คือความหวังนะคะ ไพ่ใบนี้เป็น The Star เนาะ ไพ่ของความหวังสิ่งที่คุณเชื่อคุณศรัทธานะ อ่า ความรักนะคะ ที่คุณจะได้เจอนกมองว่าเป็นความรักในรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณในอนาคตอันใกล้ก็คือ คุณจะ ไม่กลัวที่จะรักนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็คือคุณจะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่คุณแบบเฝ้ารอเขานะคะ ถนอมหัวใจของคุณเนี่ยไว้รอเขาเนี่ย คุณจะได้เจอแล้วนะคะ เจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารได้นะคะ เนาะ แล้วก็ เป็นความรักที่ เขาเข้ามาเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองของคุณ หรือคุณอาจจะ เอ่อมองความรักในรูปแบบใหม่ก็ได้นะคะ ในบางคนที่ ที่รู้สึกว่า กลัวที่จะรัก ไม่กล้าที่จะเปิดใจ ถ้าคุณมีพลังงานแบบนี้นะ มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้เขาจะมาทำให้คุณอะ กลับมาศรัทธาในความรัก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักอยู่แล้วนั่นนะคะ นกมองว่า คุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่คุณปรารถนา ห้าไม้กับห้าเหรียญนะคะ อืม จะมีคนนะคะ จะมีคนเข้ามาทำให้คุณอยากที่จะเปิดใจที่จะรักเขา คนที่คุณ คู่ควรที่จะรักเขานะคะ นะ นกมองว่าความรักของคุณในอนาคตอันใกล้เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะได้เจอคนใจดี คนที่เขาจะเข้ามารักแล้วก็ทุ่มเท หัวใจให้กับคุณนะคะ คนที่จะทำให้คุณอยากจะเปิดใจที่จะรักเขาอะนะ พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีกุมก็มาด้วย สามถ้วยนะคะ ความสุข นะคะ ความสุข ความสดใสกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง หมายถึงในเรื่องของความรักนะคะ คือตัวคุณเองอะ คุณมีความสุขอยู่แล้วนะคะ นกมองว่าเพื่อนๆของเราเป็นไพ่ใบนี้ คุณไม่มีใครคุณก็อยู่ได้ แล้วคุณก็รู้สึกมีความสุขที่จะอยู่กับตัวเอง คุณสบายใจนะคะ คุณ ถนอมหัวใจของตัวเอง คุณรักตัวเองมากๆ คุณ คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณก็มีความรู้สึกมั่นใจลึกๆนะว่าคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ คู่ควรกับหัวใจของคุณนะคะ คุณไม่สามารถที่จะแบบ เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ ตัวคุณเอง ทีเนี้ย คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ใบนี้ค่ะ เนาะ เมื่อคุณเจอคนคนนี้ คุณจะรู้สึกถึง ความสุข ความสุขที่มัน ที่มันได้เป็นตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นไพ่สี่ สี่ไม้นะคะ สี่ไม้นั่นหมายถึง คู่ชีวิต ความสุขที่ เข้ามาเติมเต็มก็ได้ เป็นความสุขที่เรา เราอยู่กันสองคนน่ะ เนี่ย อยู่กันเป็นคู่อะนะคะ เนาะ เนี่ยแหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของคุณ คนคนนี้กำลังตามหาคุณอยู่นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ นะ นกมองว่าคุณจะเจอกับเขาคนนี้เร็วๆนี้ ไม่ ไม่ช้าแล้วนะคะ สำหรับคนโสดนะ คุณจะได้เจอ คุณมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมประเพณีก็ได้นะคะ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์นะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมขึ้นมา ควีนถือเหรียญ อย่างที่บอกอะค่ะ ตัวเพื่อนๆเองเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ เห็นคุณค่าตัวเองแบบ มากๆ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณ คุณรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณเองอะ คุณก็เป็นคนที่เจ๋ง แล้วก็มีคุณค่าในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่ เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองมากๆ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกร เพราะฉะนั้นนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง พลังงานนี้ก็เลยดึงดูดคุณให้เจอกับคนที่คู่ควรกับหัวใจของคุณนะคะ เข้ามาเนาะ ยิ่งคุณเชื่อมั่น แล้วก็ศรัทธาในความรักอะ คุณก็จะยิ่งเจอเนื้อคู่ของคุณโดย เอ่อ โดยเร็วนะคะ เร็วขึ้น ความรักที่โรแมนติกนะคะ หรือคุณจะเจอคนที่จะเข้ามารักคุณ อย่างจริงใจนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่สี่ไม้นะ คู่ชีวิต หรือความสัมพันธ์ที่มั่นคงชัดเจนนะคะ อ่า พลังงาน พลังงานคน ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ จะเป็นความรักที่สดใสนะ เป็นคนใจดีอ่อนโยนนะคะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วถามว่า เอ่อ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในอนาคตอันใกล้นี้ นกมองว่า ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ เหมือนกับเขาจะเคลียร์งาน เคลียร์ เคลียร์ตัวเอง หรือแบบสิ่งที่เขาจะต้องทำอะค่ะ เขาจะเคลียร์ให้เสร็จแล้วเขาจะรีบมาหาคุณ เขารอต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะคะ ด้วยความที่ เขาชอบคุณมาก ตกหลุมรักคุณมาก รู้สึกดีกับคุณมากนะคะเนี่ยนะ อยากที่จะมามอบช่อดอกไม้ให้กับคุณ หรืออยากที่จะมาใช้เวลาดีๆร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะ นะ แล้วก็ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานเลี้ยงงานสังสรรค์ ผ่านเพื่อนผ่านสังคมได้นะคะ เนี่ยค่ะ บางคนเกี่ยวข้องกับคนไกลนะ ขึ้นไพ่สามไม้ ความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอคอย ไม่เกิน สาม เดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่ มีการนัดหมายกันเอาไว้ คนคนนี้จะรีบมานะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาใจร้อน เขาไม่อยากรออีกต่อไปนะคะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป หรือว่าเสียโอกาสดีๆ ครั้งนี้ไปนั่นเองนะคะ ความรักของคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห มีความสุขนะคะ คือคนที่คุยกันอยู่ คบกันอยู่เนี่ย จะเหมือนกับ ต่างคนต่างเป็นพลังงานที่ดีให้กัน เป็นกำลังใจที่ดีให้กันนะคะ เนาะ มีรอยยิ้ม มีความสุขในความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วก็เหมือนกับว่า ปรับตัวได้ ปรับตัวได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลกันก็เหมือนจะเข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็เก็บใจไว้รอคนคนนี้นะคะ รักเหลือเกิน รู้สึกผูกพันเหลือเกิน เราต่างกันแค่ไหนก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีนะคะ มีเคมีที่ตรงกันอะไรแบบนี้นะคะ Justice ความชัดเจนนะคะ เร็วๆนี้ความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณและเขาชัดเจนกันอยู่แล้วอะทุกอย่างก็จะยิ่งชัดเจนขึ้น นั่นอาจจะหมายถึงการที่จะวางแผนอนาคตร่วมกัน การลงหลักปักฐานนะคะ การแต่งงาน การจดทะเบียนนะคะ จะเกิดขึ้นอยู่ที่ระดับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ว่าอยู่ในระดับไหนจะเป็นความรักที่เชื่อมโยงถึงกันมากๆนะคะ ทางความรู้สึกอะ ไม่ทอดทิ้งกัน อยู่เคียงข้างกัน เป็นกำลังใจให้กันและกัน นกรู้สึกว่าเป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็รู้สึกอุ่นใจปลอดภัยที่จะรัก รู้สึกไว้วางใจกันมากๆเลย ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาเข้ามารัก แล้วก็ชัดเจนกับคุณมากๆ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะคุณจะได้เจอกับคนที่เขาจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะคะ The Fool นะคะ ความรักในรูปแบบใหม่ ความรักที่คุ้มค่ากับการที่จะเสี่ยง คุ้มค่ากับการที่จะรักนะคะ นี่คือพลังงานความรักของคุณ เด็กถือไม้ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือคนที่เด็กกว่าคุณนะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ด้านการท่องเที่ยวก็ได้นะ เนี่ย คุณ คุณจะมีความสุขความสดใสในชีวิตมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณแค่เริ่มต้นคุยกับคนคนนี้ คุณก็รู้สึกดีแล้วอะนะ แต่นับวันนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะ เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ก็หมายถึงว่าเป็นไปตามสเต็ปของมันนะคะ ขั้นตอนของมันนะ โอ้โห หนึ่งถ้วยนะคะ ความรัก ความรักของคุณจะเป็นความรักที่ รู้สึกมากๆ รู้สึกรักกันมากๆ ไม่สามารถที่จะรักใครได้อีกแล้วนะคะ จะเป็นความรู้สึกที่แบบไม่เคยรักใครมากขนาดนี้ แล้วก็ คุณจะเห็นถึง ความรักที่คุณสองคนมีให้กันนะ ทีนี้เดี๋ยวนกขอดูพลังงานที่เขารู้สึกกับคุณหน่อยนะคะ มาดูกันเลย ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ เก็บไพ่แล้วก็สับใหม่เนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะพลังงาน ขอดูพลังงานของเขาสักห้าใบนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อืม คุณคือความสุขความสดใสของเขานะคะ เขาก็หลงใหลคุณมากแหละ ด้วยความที่เพื่อนๆของเราก็มีเสน่ห์เนาะ มีเสน่ห์มากนะคะ ดูน่าอยู่ใกล้อะไรอย่างเงี้ย อยากมาเจอแล้วนะ คุณและเขาอาจจะมีสีผิวที่แตกต่างกันหรืออยู่ห่างไกลกันนะคะ อยากมาเจอคุณแล้ว ถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณเนี่ย เขาอยากมาเร็วๆนี้เลยนะคะ การเดินทาง เขากำลังจะเดินทางมาเจอคุณค่ะ เขาหวังว่าความรักครั้งนี้จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เขาหวังว่าเขาจะ เขาจะทำได้ดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากที่จะทนุถนอมหัวใจคุณ รักษาความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุดเลย ดูสิคะ เขาคิดเขาวางแผนเอาไว้หมดแล้วนะว่าเขาจะแบบทำให้ความรักครั้งนี้เติบโต ให้ได้นะคะ โอ้โห ขึ้นไพ่เดอะสตาร์ นกรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ เหมือนกับคุณเมื่อกี้เนาะ เราเปิดขึ้นมาก็เป็นไพ่เดอะสตาร์เหมือนกันนะ เนี่ยเขาก็มีความหวังกับความรักครั้งนี้แหละ นะคะ เขา เขาอยากที่จะสมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ ขึ้นไพ่เดอะสตาร์เนี่ย คุณอาจจะคุยกับคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงนะคะ หรือคนที่เขามี มีความโดดเด่นนะนะ ได้ พลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ คนในเครื่องแบบนักเดินทางนะคะ ชาวต่างชาติ หรือคนที่ชอบความเร็ว รักสุขภาพอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะเนาะ โอ้โห ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณดูสิคะ เขาตกหลุมรักคุณนะคะ เขาอยากที่จะมาเจอหน้าคุณมากๆเลย เนี่ย ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยเจอกันนะคะ คุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ เนาะ ซะเป็นส่วนใหญ่คือเขาอยากที่จะมาเจอคุณนะ อยากที่จะมาเห็นหน้าคุณแบบจังๆนะคะ ด้วยตัวเขาเองอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้คือแบบ คลั่งไคล้นะคะ อยากมามอบช่อดอกไม้ให้กับคุณน่ะ อะไรอย่างนั้นนะนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อีกห้าใบนะ ความรักของคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ควีนถือเหรียญขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ความรักที่ เชื่อมโยงถึงกันนะคะ คุณจะมีความรู้สึกที่ดีถึงกัน แล้วก็ มีความรักที่มั่นคงให้กันมากๆเลย คุณจะรู้สึกสบายใจที่คุณได้รักคนคนนี้ หนึ่งไม้ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ความรักที่ ไม่สามารถที่จะแบบ เป็นความรักที่อบอุ่น แล้วก็ร้อนแรง ไม่สามารถที่จะเอากันและกันออกจากหัวได้อะไรแบบนั้นนะนะคะ ให้ความสำคัญ ต่อกันและกันมากๆ เป็นความรักที่ต้องรอคอยนะคะ ที่โดดเด่นขึ้นมาก็ อยู่ไกลกันนะคะ ต้องมีการเดินทาง ต้องมีการคิดวางแผนล่วงหน้านะคะ ถึงจะได้เจอกันได้นะ คนไกลเนาะ มาอีกแล้วนะคะ ขึ้นไพ่สี่ไม้ เหมือนไม่ได้สับไพ่แต่สับนะ คือพลังงานเขาเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ในอนาคตอันใกล้เนี่ย คุณได้เจอกันแน่นอน อ่า คุณได้เจอกันแน่นอน หรือบางคนเนี่ยคือ ได้แต่งงานนะคะ มองอนาคตร่วมกันเลยนะ เอ่อ อย่างที่บอกว่าอยู่ที่ระดับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ว่าถึงไหนแล้ว แต่ละคู่ไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ก็จะเป็นพลังงานที่หลากหลายนะ The Fool การเดินทางนะคะ การเดินทางอาจจะได้มา เที่ยวด้วยกันนะคะ เที่ยวด้วยกันมีเวลาดีๆร่วมกัน Queen of Swords Queen of Swords นะคะ พลังงานของ พ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ พลังงานนี้ อืม คือพลังงานไพ่ขึ้นมาประมาณว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้ เปิดประตูหัวใจนะคะ รักใครสักคนหนึ่งนะ คนโสด คุณ ถึงเวลาละที่คุณจะเจอกับความรักที่คุณก็ พร้อมที่จะเริ่มต้นหรือว่าอาจจะดูเสี่ยงสำหรับคุณนะคะ สำหรับบางคนที่ ไม่กล้าที่จะเปิดใจอะไรแบบนี้นะ กลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความกังวลเนาะ คือถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ความรักที่ คุณรอคอย ความรักที่คุณเอ่อ มีความสุขมากขึ้นนะคะ เป็นความรักรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ได้นะ อยู่ห่างไกลกัน มีวัยที่แตกต่างกัน หรือแตกต่างกันทุกอย่างเลยก็ได้นะ แต่ก็เป็นความรักที่คุณ คู่ควรที่จะเดินหน้าต่อนั่นเองนะคะ ขึ้นไพ่สามเหรียญค่ะ โอ้โห พลังงานนะคะ ความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณเนี่ย ก็จะเป็นความรักที่แบบดึงดูดแล้วก็คลั่งไคล้กันมากๆนะ มีความรู้สึก ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่ง ก็ยิ่งใช่เลยอะนะคะ ยิ่งใช่เลยคนคนนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เนาะ อืม ยิ่งรู้สึกดึงดูดซึ่งกันและกัน ไม่สามารถที่จะลดละสายตาที่มองกันไปมองคนอื่นได้เลยนะคะ เป็นความรักที่ดู โรแมนติกอยู่เหมือนกันนะ สำหรับไพ่ใบนี้ดูสิคะนะ เนี่ยคุณอาจจะเจอกันผ่านงานผ่านเพื่อนก็ได้ เป็น เป็นคู่รักที่ดูเรียบง่าย แต่ก็แบบมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นความรักที่อบอุ่นนะ พลังงานดีมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สำหรับคนโสดนะคะ ขึ้นไพ่แปดถ้วยเนี่ย ถ้าคุณแบบไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้ว คนคนนี้แหละจะมาสร้างนะคะ สร้างแสงสว่าง จะเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ให้กับคุณ จะเป็นความหวังใหม่ให้กับคุณนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยเปิดใจที่จะรักเขาอีกครั้งหนึ่งนะ คนโสดมาแล้วนะคะ ความรักของคุณ ขอดูไพ่ นางฟ้านะคะ ว่ามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ Success เห็นไหม ความสำเร็จ คุณจะสมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะ ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ Yes เห็นไหมคะ พลังงาน ใช่แน่เลยนะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เนาะ นางฟ้าขึ้นมายืนยันนะคะ อีกใบหนึ่ง Ask your angel อ่า ใช่ไหม น่าจะอ่านถูกนะคะ คือเนี่ยค่ะ เหมือนกับ บางทีอะค่ะ เราอาจจะ ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือก็ได้นะ ถ้าคุณเชื่อในเรื่องนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าตัวคุณเอง หรือว่าคุณจะนั่งสมาธิอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบว่า ความรักครั้งนี้ใช่สำหรับคุณไหมเนาะ หรือนะคะ นกว่าเป็นไปได้นะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเขา เขามอบพรหรือว่ามอบความรักครั้งนี้มาให้กับคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะเคยแบบ อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ นะ อืม ยังไงก็สำเร็จนะคะ ยังไงก็ใช่นะ นกมองว่าอย่างนั้นนะเนี่ย อืม หรืออาจจะหมายถึง ไพ่กำลังสื่อสารบอกคุณอยู่ก็ได้เนี่ยนะ ถ้าบอกให้ให้ถามนางฟ้าหรือว่าถามเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ นับถือนะคะ ไพ่ก็เหมือนกันนะ ถ้าคุณมีความเชื่อนะคะ นั่นก็หมายถึงไพ่กำลังจะสื่อสารบอกคุณอยู่ตอนนี้เนาะ ก็สำเร็จแน่นอนนะคะ ในเรื่องของความรักนะ อนาคตอันใกล้นี้สุขสมหวังนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนนะคะ ได้รับพลังงานที่ดีจากคลิปนี้กลับไป แล้วก็ ขอให้มันเกิดขึ้นจริงโดยเร็ววันนะคะ พลังงานดีๆจากคลิปนี้เนาะ ขอให้เพื่อนๆค่ะ ได้สุขสมหวังนะคะ เจอกับความรักที่คู่ควรกับหัวใจของคุณกันทุกคนเลยนะคะ ใครสนใจค่ะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ก็จะเป็นพลังงานของคุณเองนะ จำเพาะเจาะจงเป็นพลังงานเราเองก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ